สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้อยากจะขอเปิดด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ยเปรียบเสมือนรอยสัก
อืม
เราอยากให้มันเป็นรอยสักแบบไหนคะ แบบถาวรไปเลยที่อยู่กับเราไปชั่วชีวิต ลบไม่ได้ หรืออยากให้เป็นแค่สติกเกอร์ tattoo ที่แบบ ถ้าไม่ชอบก็ลอกทิ้งแล้วเปลี่ยนลายใหม่ได้เรื่อยๆ
โห เป็นคำถามเปิดที่น่าสนใจมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ ซึ่งนี่คือคำถามจากบทความที่เราจะมาคุยกันวันนี้ละค่ะ เขาใช้การเปรียบเทียบง่ายๆ แบบนี้เลยมาพูดถึงเรื่องที่ซับซ้อนอย่างความแก้ยากของรัฐธรรมนูญ
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาสำรวจกันค่ะว่า แนวคิดเบื้องหลังการออกแบบกฎหมายที่มันแทบจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยเนี่ย มันพาเราไปสู่ทางตันแบบไหน แล้วมันพอจะมีทางออกอื่นบ้างหรือเปล่า
ผมว่าจุดที่เจ๋งมากของบทความนี้ก็คือการที่เขาเอาเรื่องที่เข้าใจยากมากๆ
ค่ะ
อย่างเรื่องโครงสร้างรัฐธรรมนูญ มาย่อยให้เราเห็นภาพง่ายๆ ผ่านเรื่องรอยสักนี่แหละครับ
จริงค่ะ
มันทำให้เราไม่ต้องไปติดกับศัพท์กฎหมายยากๆเลย แต่เข้าถึงหัวใจของปัญหาได้ทันที ว่าเรากำลังเถียงกันเรื่องปรัชญาพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันว่า เราอยากได้ความมั่นคงถาวร หรือความยืดหยุ่นที่พร้อมปรับตัว
นั่นสิคะ พอคิดแบบนี้แล้วมันก็เลือกยากเหมือนกันนะ ระหว่างความมั่นคงกับความยืดหยุ่น ถ้าให้เลือกเลยก็ยังลังเลอยู่ งั้นเรามาเริ่มแกะจากไอเดียเรื่องรอยสักกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
ในบทความเขาอธิบายไว้ชัดเจนมาก ว่าคนที่เลือกรอยสักถาวร ก็คือคนที่อาจจะไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงมากนัก
อืม
อยากได้อะไรที่มันแน่นอน แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่า ถ้าวันหนึ่งรสนิยมเปลี่ยนไป หรือลายสักนั้นมันไม่เข้ากับยุคสมัยแล้ว การจะไปลบมันทิ้งนี่ เรื่องใหญ่มากเลยนะ
เจ็บตัวเสียเงิน
ใช่ แถมอาจจะทิ้งรอยแผลเป็นไว้อีก
ในขณะที่สติกเกอร์ tattoo ก็คือขั้วตรงข้ามเลย เหมาะกับคนที่พร้อมจะทดลองอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา
ค่ะ
เบื่อลายเก่าก็ลอกทิ้ง หาอันใหม่มาแปะได้ทันที ข้อเสียก็อาจจะมีแค่ว่า มันอาจจะดูไม่ขลังเท่ารอยสักจริง แล้วก็อาจจะเหนื่อยหน่อยที่ต้องคอยเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ
อืม
ซึ่งพอมาเทียบกับรัฐธรรมนูญ มันก็คือ2แนวคิดใหญ่ ๆ เลยครับ คือรัฐธรรมนูญที่เน้นความศักดิ์สิทธิ์ แก้ไขยากมากๆ เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงของรัฐ กับอีกแบบคือ รัฐธรรมนูญที่เปิดช่องให้ปรับแก้ได้ง่าย เพื่อให้สอดคล้องกับเจตนำรงของประชาชนในแต่ละยุคสมัย
ซึ่งบทความก็ไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าแบบไหนดีกว่ากัน เหมือนกับว่ามันแล้วแต่สังคมจะเลือก
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่เรื่องถูกผิด แต่เป็นเรื่องปรัชญาที่ต่างกัน แต่จุดที่น่าสนใจและเป็นหัวใจของบทความนี้จริง ๆ คือคำถามที่ว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ถ้าการเลือกระหว่างสองแบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างอิสระล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามา แล้วบังคับว่า จากนี้ไปทุกคนต้องสักลายนี้เท่านั้น และเป็นรอยสักถาวรที่ห้ามลบเด็ดขาด
โอ้โห
ตรงนี้แหละครับที่ปัญหาเริ่มต้นขึ้น
ต้องพูดแบบนี้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากเรื่องของรสนิยม กลายเป็นเรื่องของการบังคับ และเพื่อจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น บทความก็เลยสร้างสถานการณ์สมมุติที่ค่อนข้างสุดโต่งขึ้นมาเรื่องหนึ่ง
ครับ
เขาเล่าถึงคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่ม A ค่ะ เป็นคนส่วนน้อยในประเทศ แต่ดันกุมอำนาจเบ็ดเสร็จ เพราะควบคุมอาวุธไว้ได้ทั้งหมด
อืม
และพวกเขาก็อยากจะครองอำนาจรัฐไปตลอดกาล เพราะรู้ดีว่าอำนาจมันหอมหวาน มันนำมาซึ่งผลประโยชน์มหาศาล
และวิธีการที่กลุ่ม A ใช้ก็คือการยึดอำนาจ ฉีกกฎหมายเดิมทิ้ง แล้วก็ร่างกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมาบังคับใช้กับทุกคน
ค่ะ
แน่นอนว่าต้องมีคนต่อต้าน แต่กลุ่ม A ก็ใช้อาวุธเข้าปราบปรามข่มขู่จนคนส่วนใหญ่ต้องยอมจำนน ซึ่งนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ
แค่จุดเริ่มต้นเองเหรอคะ
ใช่ครับ สิ่งที่แยบยลกว่าการใช้กำลัง ก็คือการสร้างกรงขังทางกฎหมายที่มองไม่เห็นขึ้นมา
แล้วกฎหมายที่กลุ่ม A เขียนขึ้นมานี่หน้าตามันเป็นยังไงคะมีกลไกอะไรที่ซับซ้อนซ่อนอยู่หรือ ถึงทำให้คนยอมอยู่ใต้อำนาจนี้ได้
มันซับซ้อนมากครับ บทความอธิบายกลไกไว้อย่างน้อย 2 ข้อที่สำคัญสุดๆ ข้อแรกคือกฎหมายฉบับเนี้ยดูเผินๆเหมือนเป็นประชาธิปไตยนะ คือให้ประชาชนไปเลือกตั้งผู้แทนได้
อ๋อ ก็ยังเลือกตั้งได้
ใช่ครับ แต่มันมีดอกจันตัวโตๆซ่อนอยู่ว่า ในขั้นตอนสุดท้ายของการรับรองผลเนี่ย กลุ่ม A จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะยอมรับผลการเลือกตั้งนั้นหรือไม่
เอ้า
ถ้าไม่ชอบหน้าคนที่ชนะ ก็แค่ไม่รับรองแล้วให้ไปเลือกกันใหม่
แล้วถ้าเลือกใหม่กี่ครั้งก็ได้คนเดิมที่กลุ่ม A ไม่ชอบล่ะคะ
นั่นแหละครับคือไม้ตายของเขา ถ้าเลือกแล้วเลือกอีกยังไม่ได้คนที่ถูกใจ กลุ่ม A ก็มีอำนาจตามกฎหมายที่เขียนขึ้นเอง ในการแต่งตั้งคนของตัวเองเข้ามาปกครองประเทศได้เลย
โห
โดยอ้างว่าเพื่อความสงบเรียบร้อย แนวคิดแบบนี้ในทางรัฐศาสตร์เขาเรียกว่า constitutional capture เลยนะครับ คือไม่ได้ยกเลิกกระบวนการประชาธิปไตยไปทั้งหมด แต่ใช้ตัวบทกฎหมายที่สร้างขึ้นเองนี่แหละ เข้ามาควบคุมผลลัพธ์สุดท้ายเอาไว้
ทำให้ทุกอย่างมันดูเหมือนจะชอบธรรม
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วอำนาจไม่เคยหลุดไปจากมือตัวเองเลย
เป็นการสร้างภาพลวงตาที่แยบยลมากเลยค่ะ แล้วกลไกที่สองล่ะคะ
กลไกที่ 2 นี่แหละครับ ที่เป็นการตอกฝาโลงอย่างสมบูรณ์เลย
ค่ะ
คือการเขียนเงื่อนไขการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ไว้ว่า การแก้ไขใดๆจะต้องได้รับความเห็นชอบอย่างเป็นฉันทามติ จากสมาชิกกลุ่ม A ทุกคน
ฉันทามติ ทุกคนเลยเหรอคะ
ทุกคนครับ พูดง่ายๆคือถ้ามีสมาชิกกลุ่ม A แค่คนเดียวไม่เห็นด้วย การแก้ไขก็ล้มไปเลย ซึ่งในทางปฏิบัติมันก็คือการการันตีว่ากฎหมายนี้จะไม่มีวันถูกแก้ไขเพื่อลดทอนอำนาจของพวกเขาได้
แล้วพอมีคนไปถามว่าทำไมต้องออกแบบมาแบบนี้ พวกเขาก็จะให้เหตุผลสวยหรูใช่ไหมคะว่า เพราะกลุ่ม A เป็นกลุ่มคนที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มองการไกลกว่าคนทั่วไป
ถูกต้องครับ
จำเป็นต้องมีคนคอยกลั่นกรองไม่ให้ประเทศเดินผิดทาง ฟังดูคุ้นๆเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายของกลไกทั้งหมดนี้ก็คือ คนที่ได้เข้ามาบริหารประเทศก็คือพรรคพวกของกลุ่ม A ซึ่งบทความสมมุติว่าเป็นประชากรแค่ 1% ของประเทศเท่านั้น
แค่ 1%
แล้วคนกลุ่มนี้ก็ออกนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้ตัวเองและพวกพ้อง โดยใช้เงินภาษีของคนอีก 99%ที่เหลือ สิ่งที่บทความกำลังชี้ให้เห็นมันลึกกว่าแค่การรัฐประหารนะครับ แต่มันคือการสร้างระบบที่สืบทอดอำนาจของตัวเองต่อไปเรื่อย
อย่างถูกกฎหมาย
ๆ กฎหมายที่ตัวเองเขียนขึ้นมาเอง
ใช่เลยครับ พอฟังแบบนี้แล้วมันดูสิ้นหวังมากเลยนะคะ เหมือนกับว่าทุกประตูถูกปิดตายหมดเลย แล้วแบบนี้บทความเขาเสนอทางออกไว้ว่ายังไงต่อคะสำหรับคน 99% ที่เหลือ พวกเขามีทางเลือกอะไรบ้าง
บทความชี้ให้เห็นว่าคน 99% เหลือทางเลือกอยู่แค่ 2 ทางใหญ่ ๆ ครับ ซึ่งแต่ละทางก็ดูจะตีบตันไม่แพ้กัน
ค่ะ
ทางเลือกแรกคือการต่อสู้ในระบบ
สู้ในระบบ หมายถึงพยายามใช้กลไกที่มีอยู่ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ครับ
เช่น พยายามไปเกลี้ยกล่อม เปลี่ยนใจกลุ่ม A ให้ยอมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ยอมสละอำนาจ แล้วทำตามเสียงของคนส่วนใหญ่
ใช่ครับ ซึ่งกลุ่ม A ก็อาจจะบอกว่า ได้สิ ไม่เห็นจะยาก ก็แค่เลือกคนดีๆเข้ามาสิ เดี๋ยวพวกเราก็ยอมรับเอง
คำว่าคนดี
แต่พอมาดูไส้ในจริง ๆ บทความก็ชี้ให้เห็นว่าคำว่าคนดีในนิยามของกลุ่ม A มันก็คือคนที่จะทำตามความต้องการของกลุ่ม A นั่นแหละครับ
สุดท้ายมันก็วนกลับไปที่เดิม
ถูกต้องครับ
งั้นอีกวิธีในการสู้ในระบบก็คือ พยายามเสนอแก้ไขกฎหมายโดยตรงเลย ไปขอแก้ไอ้มาตราเจ้าปัญหาที่ว่าต้องได้รับฉันทามติจากกลุ่ม A ออกไป
ซึ่งกลุ่ม A ก็จะตอบกลับมาด้วยตรรกะเดิมๆว่า ก็เสนอข้อเสนอที่ดีๆมาสิ เดี๋ยวก็แก้ให้แต่ข้อเสนอที่ดีสำหรับพวกเขาก็คือข้อเสนอที่ไม่มายุ่งกับอำนาจหลักของตัวเอง
ค่ะ อ๋อ อ
ดังนั้นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือ พวกเขายอมให้มีการแก้ไขในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่สำคัญ เพื่อสร้างภาพว่ากฎหมายนี้แก้ไขได้นะ ไม่ได้แข็งกระด้างขนาดนั้น
เหมือนกับที่บทความเปรียบเทียบเลยว่าคน 99%อาจจะขอเปลี่ยนสีรอยสัก ได้นิดหน่อย หรือเติมเงาตรงนั้นตรงนี้ได้
ครับ
แต่รอยสักคำว่ากลุ่ม A ตัวเบ้อเริ่มที่สลักอยู่กลางหลังน่ะห้ามแตะต้องเด็ดขาด
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งบทความก็สรุปโอกาสสำเร็จของทางเลือกแรกนี้ไว้อย่างเจ็บแสบว่า มีโอกาสสำเร็จแน่นอน
แต่
แต่โอกาสนั้นเท่าๆกับการงมเข็มในมหาสมุทร
โอ้โห
มันเป็นสภาวะที่เรียกว่า deadlock หรือทางตันที่ถูกออกแบบมาอย่างจงใจ
เมื่อทางในระบบมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ขนาดนี้ ก็เลยเหลืออีกทางเลือกหนึ่งคือการทำนอกระบบ
ครับ
ซึ่งก็คือการปฏิวัติจับอาวุธขึ้นมาสู้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่บทความก็ชี้ให้เห็นว่าทางเลือกนี้ก็มีต้นทุนที่สูงลิ่วเหมือนกัน
อืม
อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือความเสี่ยงที่ต้องบาดเจ็บล้มตาย
ค่ะ
และที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือ แม้การปฏิวัติจะสำเร็จ ก็อาจจะถูกตั้งคำถามในเชิงศีลธรรมได้ว่า สุดท้ายแล้วพฤติกรรมของฝ่ายปฏิวัติที่ใช้กำลังเข้ายึดอำนาจ มันต่างอะไรกับการกระทำของกลุ่ม A ในตอนแรก
ก็จริงนะคะ
มันอาจจะนำไปสู่วงจรรัฐประหารที่ไม่จบสิ้น
กลายเป็นว่าทั้งสองทางมันดูไม่มีทางออกเลย สู้ในระบบก็เหมือนเอาหัวโขกกำแพงไปเรื่อยๆ ส่วนสู้นอกระบบก็เสี่ยงเกินไปและอาจจะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาแทน
ครับ
นี่คือวงจรที่บทความเรียกว่า แทบจะทำลายไม่ได้เลย
พอเล่ามาถึงจุดนี้ บทความก็ดึงเรากลับมาสู่โลกความจริงครับ โดยชี้ว่าแม้รัฐธรรมนูญปี 2560 ของไทย อาจจะได้ไม่ได้สุดโต่งเท่ากับสถานการณ์สมมุติของกลุ่ม A
ค่ะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใกล้เคียงกับคำว่าเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเลย ซึ่งการที่กฎกติกาหลักของประเทศมันแก้ไขได้ยากขนาดนี้มันก็ทำให้ความฝันที่จะเห็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น มันดูห่างไกลออกไปเรื่อยๆ
พออ่านถึงตรงนี้มันก็อดคิดตามไม่ได้จริง ๆ นะคะว่า มันสร้างผลกระทบกับคนในสังคมยังไงบ้าง บทความเขาพูดถึงคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่ไม่เห็นปัญหา หรืออาจจะชื่นชมกลุ่ม A ด้วยซ้ำ
อืม
คนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีความสุขดี แต่ถ้าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้า พวกเขาเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา ก็จะติดกับดักที่ตัวเองเคยสนับสนุนทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มคือคนที่เห็นปัญหามาตั้งแต่แรก ก็ทำได้แค่วิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นโครงสร้างหลักไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องทนต่อไป
มันคือการตอกย้ำภาพของรอยสักถาวร ที่เมื่อได้สักลงไปแล้ว
ค่ะ
ต่อให้เวลาผ่านไปความคิดคนเปลี่ยนไปแค่ไหน การจะแก้ไขมันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดและยากลำบากอย่างที่สุด
และบทความก็ทิ้งคำถามที่ทรงพลังมากไว้ให้เราคิดตามว่า หากคุณมีรอยสักถาวรทั้งตัว แล้ววันหนึ่งเปลี่ยนใจอยากลบมันขึ้นมา คุณจะอยากย้อนอดีตเพื่อกลับไปบอกตัวเองว่า ไม่ให้สักแต่แรกไหม
อืม
เป็นคำถามที่จุกเหมือนกันนะคะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือบทความไม่ได้ทิ้งเราไว้กับความสิ้นหวังนะครับ
อ้าวเหรอคะ
หลังจากที่พาเราดำดิ่งไปกับทางตันของระบบรอยสักถาวรแล้ว เขาก็เหมือนกับเปิดประตูอีกบานหนึ่ง ให้เราเห็นวิสัยทัศน์ที่อยู่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
ซึ่งวิสัยทัศน์ที่ว่านี้มันปรากฏอยู่ในโลกของนวนิยาย
อ๋อ หลังจากที่บทความพาเราไปเจอสถานการณ์ที่มืดมนสุดๆ แล้ว เขาก็เหมือนโยนเชือกเส้นหนึ่งลงมาให้เราใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
โดยแนะนำให้เรารู้จักกับนวนิยายเรื่องประชา 2090
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องราวของโลกอนาคต ที่ตัดสินใจเลือกเส้นทางตรงกันข้ามกับกลุ่ม A อย่างสิ้นเชิง คือเป็นโลกที่ปฏิเสธแนวคิดรอยสักถาวรอย่างเด็ดขาด
เป็นวิธีการเล่าเรื่องที่ฉลาดมากครับ คือแทนที่จะเสนอทางแก้ในโลกความจริง ซึ่งมันซับซ้อนและเต็มไปด้วยข้อจำกัด เขาเลือกที่จะพาเราไปสำรวจความเป็นไปได้ในโลกจินตนาการ
เพื่อจุดประกาย
ใช่ เพื่อจุดประกายให้เราเห็นว่ามันยังมีทางเลือกอื่นที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึง
ค่ะ ซึ่งก็มาถึงบทสรุปของการคุยกันในวันนี้แล้ว จะเห็นว่าบทความนี้ใช้การเปรียบเทียบเรื่องรอยสักได้คมคายมาก
มากจริง ๆ ครับ
เพื่อชวนให้เราคิดถึงความซับซ้อนของการเปลี่ยนแปลงกติกาพื้นฐานของประเทศ และฉายภาพให้เห็นถึงทางเลือกที่ยากลำบากของผู้คนที่อยู่ภายใต้ระบบที่ถูกออกแบบมาให้เปลี่ยนแปลงได้ยาก เหมือนติดอยู่กับรอยสักที่ตัวเองอาจจะไม่ได้เลือก แล้วก็ไม่รู้จะลบออกไปได้อย่างไร
เป็นการชวนให้เราตั้งคำถามกับโครงสร้างอำนาจที่อยู่รอบตัวครับ ว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้คนกลุ่มไหน และมันเปิดพื้นที่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีกว่าได้มากน้อยแค่ไหน
สำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจอยากจะรู้เรื่องราวต่อนะคะ บทความก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ค่ะ
ครับ
ว่าหากอยากรู้ว่ารัฐธรรมนูญ ในโลกนวนิยายประชา 2090 ที่ว่ากันว่าเป็นประชาธิปไตยทางตรง และยืดหยุ่นมากๆเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ก็สามารถไปฟังรายละเอียดกันต่อได้ใน podcast ประชาธิปไตยบนโลกคู่ขนาน episode ที่ 3
อืม
และสุดท้ายนี้ ดิฉันขออนุญาตปิดท้ายตามที่บทความเชิญชวนไว้ด้วยตรงเลยนะคะว่า แต่ถ้าอยากรู้ว่าโลกที่มีรัฐธรรมนูญ ซึ่งมาจากประชาธิปไตยทางตรงฉบับนั้นเป็นอย่างไร สามารถติดตามได้ในนวนิยายเรื่องประชา 2090
และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งให้ได้คิดกันต่อ
ค่ะ
ว่านอกเหนือจากขั้วสุดโต่งอย่างรอยสักถาวรที่แข็งกระด้าง กับสติ๊กเกอร์ tattoo ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงบ่อยเกินไป มันจะมีรูปแบบที่ 3 ที่เป็นไปได้ไหม
รูปแบบที่ 3
ครับ รูปแบบที่สามารถผสมผสานความมั่นคงที่จำเป็น เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ได้อย่างลงตัว และถ้ามันมีอยู่จริง หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร